หาดบางแสน หาดบางแสนอยู่ห่างจากตัวเมืองชลบุรี 14 กิโลเมตร แยกขวาจากถนนสุขุมวิท ตรงหลักกิโลเมตร 104 เข้าไป 3 กิโลเมตร เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ยอดนิยมของชาวไทยที่มีชื่อเสียงมานาน มีถนนตัดเลียบชายหาดซึ่งเรียงรายไปด้วยร้านอาหารและที่พัก มีเก้าอี้ผ้าใบสำหรับพักผ่อนรับประทานอาหารใต้ร่มเงาทิวมะพร้าว มีห่วงยางว่ายน้ำบาบาน่าโบ๊ท จักรยานให้เช่าและห้องอาบน้ำจืด ทุกวันหยุดจะคึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวไทย เนื่องจากอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพจึงสามารถมาเที่ยวแบบเช้าเย็นกลับได้ การเดินทางจากกรุงเทพมีรถโดยสารสายกรุงเทพถึงบางแสน ออกจากสถานีขนส่งเอกมัยทุกวัน หรือขึ้นรถสายกรุงเทพถึงชลบุรี ลงที่สี่แยกเฉลิมไทยในตัวเมืองชลบุรี แล้วต่อรถสองแถวไปยังหาดบางแสน